สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูกา Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้ค่ะเรามาเก็บรายละเอียดกันนะคะ ในเวอร์ชั่นละครเรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะตอนที่ 51 นะคะ ก็เมื่อฮ่องเต้ค่ะได้ยินเรื่องราวจากปากของจื่อเฉิง ว่าเขาคือฮั่วอู่ซาง พระองค์ถึงกับทรุดตัวลงนั่งกอดเขาร้องไห้ เอ่ยชื่อฮั่วอู่ซางของเขา แล้วบอกว่าพี่ฮั่วข้าผิดต่อท่านข้ามาช้าไป จื่อเฉิงทูลพระองค์ว่าเขาทราบดีว่าเขามีโทษมหันต์ที่แก้แค้นเพียงลำพัง แต่โทษเหล่านี้อย่าได้พาดพิงถึงคนที่เขารักฝ่าบาทตัดพ้อเขาว่าเจ้าอยู่เพียงลำพังที่ไหน เจ้าเอาเราไปไว้ที่ไหน เจ้าเอาคนที่ห่วงใยเจ้าไปไว้ที่ไหน จื่อเฉิงทูลขอโทษตาย เพื่อจะได้อยู่พร้อมหน้ากับบิดามารดา แต่ฮ่องเต้เหวินก็ไม่ตอบอะไร จูบที่หน้าผากของเขาด้วยความรักและเอ็นดู ใต้เท้าจั่วเห็นดังนั้น จึงรีบลุกเข้ามาใกล้ๆ ทูลขัดจังหวะบอกว่าแม่ทัพหัวพูดถูก ขอฝ่าบาทรีบตัดสินประหาร แต่แม่ทัพหัวเพื่อรักษากฎหมายบ้านเมือง ฝ่าบาททนไม่ไหวหันมาตวาดโดยไม่สนใจตำแหน่งฮ่องเต้ว่าเจ้าหุบปากไปเลย คนชาติหมาหากเจ้ายังพูดอีก ข้าจะให้เจ้าตายก่อนเลย ใต้เท้าจั่วรีบทำท่าเงยหน้าขึ้นฟ้า บอกว่าในตำแหน่งเลขานุการผู้ตรวจการ ก็เพื่อบอกกล่าวฟ้าดิน ชี้แนะกษัตริย์ ต่อให้ฝ่าบาทสั่งกระหม่อมไปตาย กระหม่อมก็ต้องทูลขอฝ่าบาทลงโทษแม่ทัพหัว ฝ่าบาทหันมามองเขาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจหนักยันกายลุกขึ้นแล้วก็ถีบเขากลางตำหนักนั่นเลย พระองค์เข้ามาถีบซ้ำๆๆจนกระทั่งเย่เฟยที่เข้ามาพอดีก็รีบเข้ามาห้ามพระองค์เอาไว้ บอกให้ฮ่องเต้ใจเย็นๆ และตอนนี้เราอยู่ในราชสำนัก จะลงไม้ลงมือเช่นนี้ไม่ได้ ผิดมารยาท ฝ่าบาทบอกนางว่าเราโมโหเป็นที่สุด พระองค์ชี้มือไปทางใต้เท้าจั่วเอ่ยว่าผู้ตรวจการพวกนี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่อ้างการตรวจราชการแผ่นดินมากระทำการแก้แค้น แล้วยังมาพูดว่าตัวเองเที่ยงตรงโปร่งใสเต็มไปด้วยวาทะสัจธรรม แต่เย่เฟยก็เตือนว่าพระองค์เป็นถึงกษัตริย์ต้องรักษากฎระเบียบบ้านเมือง และวาจาที่ตรัสต่อขุนนางที่ชี้แนะด้วยใต้เท้าจั่วรีบพูดแทรกทันทีว่าเย่เฟยกล่าวถูกต้องแล้วเย่เฟยจึงเอ่ยต่อทุกคนว่าถึงแม้นางจะเป็นสตรีแต่ก็เคยอ่านตำราจารีตธรรม ฟังว่าความแค้นต่อบิดามิอาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้ แม่ทัพหัวแก้แค้นแทนบิดามิได้มีโทษมหันต์แต่เป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ แล้วนางก็ทูลฝ่าบาทว่าตลอดมาราชวงศ์เราให้ความสำคัญต่อการกตัญญูเป็นที่สุด หากประหารแม่ทัพหัวก็เกรงว่าบุตรผู้กตัญญูในใต้หล้าต้องผิดหวัง ฝ่าบาทเมื่อเห็นทางออกแล้วก็รีบตัดขึ้นทันทีว่าอาเหิงพูดถูกแล้ว ความแค้นที่ฆ่าบิดามิอาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้ อาเจิงฆ่าเดรัจฉานผู้นั้นเป็นการลงทัณฑ์แทนสวรรค์ ขุนนางทุกคนไม่มีใครขัด จะมีก็แต่ใต้เท้าจั่วที่ยังไม่ยอมเงียบปาก หันไปกล่าวร้ายใส่สนมเย่ว่า ที่นี่คือท้องพระโรง สตรียุ่งกับการเมืองคงไม่เหมาะสมกระมัง ฝ่าบาทเมื่อได้ยินจึงคิดจะจัดการเขา แต่เย่เฟยก็รั้งเอาไว้ นางพูดขึ้นว่าในยามที่นางติดตามฝ่าบาทออกศึก ใต้เท้าจั่วยังไม่ได้เข้ารับราชการเลย โต้แย้งข้าไม่ได้ก็เอาเรื่องที่ข้าเป็นสตรีมาพูด บุรุษอย่างท่านน่าเกรงขามนักนะ ใต้เท้าจั่วยังพูดรอยหน้ารอยตาอีกว่า อย่างไรเขาก็ยังไม่ยอม เย่เฟยอดไม่ไหวหันไปจัดการถีบเขาเข้าไปโคมใหญ่เสียเลย ข่าวนี้ฝ่าบาทต้องเป็นฝ่ายมาห้ามเย่เฟยเอาไว้ นางชี้หน้าด่าใต้เท้าจั่วว่านางตั้งใจจะรักษาหน้าผู้ตรวจการให้เกียรติแล้วยังจะได้ใจใช่ไหม ใต้เท้าจั่วยังไม่ยอมลดรา รีบลุกขึ้นมาเถียงว่าตอนนี้หลิงอี้ก็ตายแล้ว จึงถูกยัดเยียดความผิดได้ตามชอบ บอกว่าหลิงอี้สมคบกับศัตรูมีหลักฐานที่ไหนล่ะ แต่แล้วก็มีเสียงดังเข้ามาว่ามีเป็นหยวนซานเจียนที่เดินเข้ามา เขาบอกว่านี่คือจดหมายที่หลิงอี้กับเพิงคุณติดต่อกัน นางฉุนอี้ต้องการทางรอดจึงเก็บมันไว้เป็นอย่างดีในรูปปั้นเจ้าแม่หนีหวา แล้วให้ชายาอ๋องรู่หยางเป็นผู้เก็บรักษาไว้ แล้วก็ยังมีหลักฐานที่พวกเขาวางแผนสมคบกับจักรพรรดิหลี่ ขัดขวางกองหนุนยึดเมืองเดียวดายอีก เมื่อฝ่าบาทได้ทอดพระเนตรก็โยนหลักฐานใส่หน้าใต้เท้าจั่วทันทีพอเห็นหลักฐานเช่นนี้เขาก็ยังไม่ยอมอีก บอกว่าหัวปู้อียังมีความผิดฐานขโมยตราพยัคฆ์ตำหนักบูรพา ย้ายกองกำลังทหารโดยพลการ ถือเป็นโทษใหญ่หลวงสมควรโดนลงโทษ แต่เสียงองค์ชายสามก็ดังเข้ามาว่า ผู้ที่ควรถูกลงโทษควรเป็นใต้เท้าจั่วมากกว่า แล้วสั่งให้เด็กๆจับเขาถอดชุดขุนนางออก แล้วรีบทูลฮ่องเต้ว่าเมื่อวันก่อน ลูกไปช่วยจือเฉิง พบแม่ทัพน้องชายใต้เท้าจั่วแอบจะตัดเชือก หวังทำให้จือเฉิงถึงแก่ชีวิต จึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากล เมื่อไต่สวนอย่างเข้มงวด เขาจึงยอมสารภาพว่าตระกูลจั่วถูกพรรคพวกของจักรพรรดิหลี่ติดสินบนด้วยเงินจำนวนมาก มานานแล้ว ต้องเอาชีวิตจือเฉิงให้ได้ พวกเขาคิดว่าหากราชสำนักไร้เทพแห่งสงครามหลิงปู้อีแล้ว พวกเขาก็จะก่อกบฏได้อย่างสบายใจ แย่งชิงดินแดนกลับไปอีกครั้ง ใต้เท้าจั่วรีบแก้ตัวว่าเขาถูกปรักปำเขาไม่รู้จักพวกของจักรพรรดิหลี่ แต่องค์ชายสามก็ค้านว่าจะไม่รู้จักได้อย่างไร เรายังค้นพบเงินหมื่นกวนที่ห้องสุราสกุลเถียนมอบให้ท่านอยู่เลย เบี้ยหวัดของท่านไม่ได้มากมายถึงขนาดนี้ เอาเงินมากแบบนี้มาจากไหน ข่าวนี้ใต้เท้าจั่วถึงกับเถียงไม่ออก องค์ชายสามจึงทูลฮ่องเต้อีกว่า เดิมทีหลงจู่เถียนซั่วเป็นขันทีข้างกายของจักรพรรดิหลี่ หลังจากที่แพ้ศึกเขาก็ปิดบังชื่อจริง ภายนอกเหมือนคนทำการค้าไปทุกหนทุกแห่ง แต่ความจริงคือหาโอกาสลงมือ หลายปีนี้เขาใช้หอสุราสกุลเถียนอำพรางตนติดต่อขุนนางในราชสำนักไม่น้อยอ๋องยงกับเสี่ยวเย่โหล้วนสมคบคิดกับเขา ลูกสงสัยว่าพวกเขาล้วนถูกเถียนซั่วยุยงจึงทำเรื่องเสียหายต่อบ้านเมือง ใต้เท้าจั่วรีบอ้างว่าเถียนซั่วคนนั้นบอกเพียงว่าเขาขัดแย้งกับแม่ทัพหลิงอยากให้เขาตาย ข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นขันทีของจักรพรรดิหลี่ กระหม่อมถูกปลักปำ หยวนซานเจียนรีบทูลขอให้ฝ่าบาทลงโทษใต้เท้าจั่วทันที ขุนนางต่างๆในท้องพระโรงต่างก็เอ่ยเป็นเสียงเดียวกันหมด ขอให้ลงโทษใต้เท้าจั่วเช่นกันฝ่าบาทที่เคืองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อมีช่องให้ลงโทษใต้เท้าจั่วจึงไม่รีรอ รีบสั่งการให้ทหารจับตัวเขาไปสืบสวนทันที ไม่สนว่าเขาจะเป็นหรือตาย ใต้เท้าจี้เห็นใต้เท้าจั่วถูกลากตัวออกไปก็มีสีหน้าที่ตื่นตระหนก ทูลถามองค์ชายสามว่า แล้วตอนนี้ตัวของเถียนซั่วอยู่ที่ไหน องค์ชายสามทูลฝ่าบาทว่าสายของเถียนซั่วมีอยู่มากมาย เขาได้ส่งคนไปตามแล้ว แต่เถียนซั่วไหวตัวทันหลบหนีไปได้ก่อน แต่ก็ยังดีที่หาหลักฐานที่เขาซ่องสุมกำลังมาหลายปีไว้ได้ เมื่อเสร็จธุระจากท้องพระโรง ฝ่าบาทจึงให้ฮัวปู้อีและองค์ชายสามเข้ามาคุยกับพระองค์ตามลำพังในตำหนักส่วนตัว ฝ่าบาทกล่าวว่าหลิงอี้นั้นสมควรได้รับโทษแล้ว แต่เจ้ากล้าใช้ตราพยัคฆ์ของรัชทายาทเคลื่อนทัพโดยพลการทำให้รัชทายาทถูกขุนนางตำหนิ เจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ องค์ชายสามจึงทูลเพื่อช่วยเหลือว่าที่จือเฉิงทำไปเพราะเหตุการณ์ฉุกละหุกจึงใช้ตราของเสด็จพี่ พระองค์ตวาดเขาว่าเจ้าคิดว่าเราโง่หรือ เราถามรัชทายาทแล้วตาพยัคฆ์เขาหายไปตั้งนานแล้ว ที่อยู่กับเขาเป็นของปลอม คราวก่อนที่แม่ทัพว่านปราบโจร ตราของเขาถูกเสี่ยวเย่โหขโมยไป จือเฉิงรู้เรื่องแต่ไม่รายงานนำตรานั้นคืนมาแล้ว แต่เก็บซ่อนไว้ถึงทำให้เกิดเรื่องนี้ พวกเจ้าสองคนรวมหัวกันใช่ไหม องค์ชายสามรีบรับว่าถูกต้อง ลูกคิดว่าเสด็จพี่ไม่เหมาะจะดำรงตำแหน่งรัชทายาทเขาไม่อาจจะปกป้องบ้านเมืองนี้ได้ ฝ่าบาทก็ด่าว่าเขาพูดเลวไหล หากเขาไม่เหมาะแล้วใครจะเหมาะ จะเป็นเจ้าหรือ ต่อให้เขาแย่เพียงใดอย่างน้อยเขาก็มีเมตตากว่าเจ้า องค์ชายสามให้เหตุผลว่ากษัตริย์ไม่เกี่ยวว่าจะเมตตาหรือโหดร้าย ขอเพียงปฏิบัติตามหลักครรลองคองธรรม แต่เสด็จพี่ที่ควรชมเชยก็ไม่ชมเชย ที่ควรลงโทษก็ไม่ลงโทษ ถึงได้เกิดเรื่องโหลเปิ่นและอำเภอถงหนิวขึ้น แต่ฝ่าบาทก็สั่งให้เขาหุบปาก ยังหาว่าเขาเป็นลูกเนรคุณใจคอคับแคบ กล้าตำหนิเสด็จพี่ที่มีพระเมตตาต่อเจ้า แล้วพระองค์ก็หันไปถามจื่อเฉิงด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า เขาคิดว่ารัชทายาทจำเป็นต้องปลดหรือไม่ จื่อเฉิงทูลว่าเขาอยู่ข้างกายรัชทายาทเพียงไม่กี่เดือน ก็สั่งการทุกอย่างในตำหนักบุรพาได้ ทั้งที่ปรึกษารายงานภาษี ข่าวลับตราบัญชาการตาประทับ ก็ล้วนอยู่ในมือของกระหม่อม หากภายหน้ารัชทายาทได้ขึ้นของราชย์แล้ว กระหม่อมมีใจทรยศ กระหม่อมก็สามารถบริหารบ้านเมืองกุมอำนาจใหญ่ได้ทันที ฝ่าบาทอยากให้เป็นเช่นนั้นหรือฝ่าบาทที่รู้อยู่แก่ใจดีคิดตามที่เขาบอกแล้วถามว่า ในเมื่อเป็นอย่างที่เจ้าว่าทำไมเจ้าจึงทิ้งโอกาสบริหารบ้านเมืองกุมอำนาจใหญ่นี้เสียล่ะ เขาก็ทูลว่านั่นเพราะเขาไม่มีใจเป็นอื่น ไม่คิดจะแทนที่แต่ยินดีทำเพื่อบ้านเมือง แบกรับคำว่าเนรคุณ กระหม่อมคิดว่ารัชทายาทไม่อาจรับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นี้ได้พอเขาพูดประโยคนี้จบ เสียงฮองเฮาก็ดังขึ้นว่าพูดได้ดี พระนางก้าวเข้ามาในห้อง ถวายบังคมฮ่องเต้แล้วเอ่ยว่า จือเฉิงพูดมีเหตุผล องค์รัชทายาทไม่โดดเด่นไร้ความสามารถ แต่องค์ชายสามกลับมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ส่วนเราเป็นมารดาผู้มีเมตตาบุตรล้างผลาญ พระนางหันไปถามจือเฉิงว่า แล้วเศร้าช้างเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เหตุใดจึงทำให้นางเดือดร้อนไปด้วย หรือว่าเพื่อการปกครองแผ่นดินเช่นกัน ที่เจ้าพูดเมื่อกี้ล้วนมีเหตุผล สละลักเล็กจ้อย เพื่อรักษารักที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญคุณต่อใต้ล่า วันนั้นเจ้ามุ่งหน้าสู่จวนเฉิงหยางโหเพียงลำพัง เจ้าตัดสินใจจะทอดทิ้งเศร้าช้างแล้วใช่หรือไม่ จือเฉิงนิ่งเงียบสักพักแล้วก็ตอบรับว่าพะยะค่ะฮองเฮาถามย้ำอีกครั้งว่าที่ตอบมาเป็นความจริงในใจหรือไม่ เรื่องนี้เจ้าจะไม่เสียใจแน่นะ ฝ่าบาทเองก็หันมามองเขาลุ้นในคำตอบเช่นกัน ฮัวปู้อีเขาก้มหน้าลงแล้วตอบไปว่าเขาจะไม่เสียใจทำเอาทั้งฝ่าบาทและฮองเฮาแทบจะไม่เชื่อว่าเขาจะตอบเช่นนี้ฮองเฮาถอนหายใจออกมาแล้วเรียกเซาชางให้เข้ามาเซาชางค่อยๆเดินมานั่งต่อหน้าฮ่องเต้จื่อเฉิงเอ่ยกับนางว่าความในใจทั้งหมดข้าได้บอกกับนางแล้วและไม่ขอให้นางให้อภัยและเชื่อว่านางจะเข้าใจเขา เฉิงเศร้าชางนางตอบว่าข้าเข้าใจดีท่านไม่อยากทำให้สกุลเฉิงและข้าต้องเดือดร้อนข้าเข้าใจดีว่าท่านไม่อาจละทิ้งโอกาสที่จะแก้แค้นข้าเข้าใจทั้งหมดแต่ท่านเคยเข้าใจข้าบ้างไหมแล้วนางก็หันไปทูลฝ่าบาทและฮองเฮาว่านางฐานะต่ำต้อยด้อยความรู้ความสามารถไม่เหมาะจะเป็นคู่ครองที่ดีของแม่ทัพหัวขอฝ่าบาทและฮองเฮาตัดสินให้นางยกเลิกการมั่นครั้งนี้ด้วยเถิดจื่อเฉิงเอ่ยกับนางว่าขอนางฟังเขาบ้างแต่นางก็รีบแย้งว่าคราวนี้ท่านต้องฟังข้าพูดข้าโชคไม่ดีตั้งแต่เด็กไม่คิดว่าจะมีใครมาจริงใจกับข้าจนกระทั่งมาพบท่านท่านทำให้ข้าชอบข้าก็ชอบแล้วท่านให้ข้าพึ่งพาข้าก็พึ่งพาแล้วท่านให้ข้าเชื่อข้าก็เชื่อแล้วแต่ท่านล่ะข้าเคยพูดว่าหากท่านทอดทิ้งข้าข้าจะไม่ให้อภัยชั่วชีวิตในเมื่อท่านไร้ใจข้าก็จะทำตามที่พูดขอให้แม่ทัพหัวเห็นแก่ไมตรีเก่าปล่อยข้าไปเถอะพอนางขอถอนมั่นเสร็จแล้วก็เดินออกจากตำหนักเพื่อจะกลับบ้านระหว่างทางเดินก็เจอกับหยวนซานเจียนเขาถามว่านางจะกลับบ้านหรือหลิงปู้อีพูดอะไรกับเจ้าไหมเขาใช้ตราพยัคฆ์เคลื่อนทัพเรื่องนี้จะเกี่ยวพันกับรัชทายาทและฮองเฮาเกรงว่าฝ่าบาทจะปลดรัชทายาทและฮองเฮาด้วยเหตุนี้เจ้าไม่อยากจะไปดูหน่อยหรือแต่นางก็แย้งว่าท่านคิดมากไปแล้วหากจะปลดฮองเฮานั่นก็เป็นเพราะว่าฮองเฮาเองไม่อยากอยู่ในตำหนักช้างชิวอีกต่อไปตำแหน่งรัชทายาทและฮองเฮาเหมือนดาบสองคมพระองค์ก็คงเหนื่อยแล้วข้าเองก็เหนื่อยแล้วข้าไม่อยากอยู่ในวังหลวงนี้แล้วพูดจบก็เดินออกมาโดยที่ไม่สนใจเขาภายในตำหนักของฮ่องเต้เมื่อทุกคนออกไปแล้วฮองเฮาก็คุกเข่าลงแล้วก็ยื่นตราของฮองเฮาคืนให้ฝ่าบาทและขอพระองค์ทรงปลดนางออกจากตำแหน่งฮองเฮาแต่ฮ่องเต้เหวินก็ไม่ยอมให้เหตุผลว่าในแผ่นดินนี้ไม่มีใครเหมาะสมมีพระเมตตาอย่างนางแล้วเรื่องปลดรัชทายาทกับการปลดพระนางเป็นคนละเรื่องกันเราไม่มีเหตุผลที่จะปลดเจ้าแต่พระนางก็บอกว่าเหตุผลที่จะปลดก็เพราะพระนางมีความอาฆาตแค้นมีจิตริษยาซึ่งนางก็เป็นเช่นนั้นจริงๆหลายปีมานี้พระนางเฝ้าแต่อิจฉาความรักของฝ่าบาทที่มีต่อเย่เฟยจึงได้แต่น้อยใจ ฮองเฮาให้เหตุผลว่าหากฝ่าบาทไม่ปลดพระนางแล้วให้เย่เฟยขึ้นเป็นฮองเฮาแทนก็จะทำให้การแต่งตั้งองค์ชายสามเป็นรัชทายาทนั้นเป็นไปได้ยากนางมีชีวิตเพื่อคนอื่นมามากแล้วขอนางมีชีวิตตามใจตนเองสักครั้งพระนางอยากให้ชีวิตสุดท้ายในนามของนางเฉียนเซินอันไม่ใช่ฮองเฮาเฉียนขอพระองค์เมตตาปลดนางและสั่งให้กักตัวนางอยู่แต่ในตำหนักเฉิงชิวด้วยเถิดฝ่าบาทมองดูนางอีกครั้งและสุดท้ายก็จำใจยอมรับตาฮองเฮาคืนมาจากพระนางแม้จะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่อาจขัดต่อเหตุผลและความตั้งใจของนางได้ทางด้านเซาชางเมื่อกลับมาอยู่ที่จวนก็นั่งอ่านตำราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านพ่อและพี่ชายทั้งสองก็มาแอบดูและวิจารณ์นางว่าทำไมนางยังปกติอยู่ทั้งๆที่เกิดเรื่องมากมายฮองเฮาถูกปลดรัชทายาทถูกลดตำแหน่งไปเป็นอ๋องตงไห่ ฮัวปู้อีก็ขอลดตำแหน่งไปอยู่ชายแดนซีเป่ยตั้ง7 ปีแต่ก็ถูกนางจับได้ว่าพวกเขามาแอบซุ่มดูนางอยู่เฉิงส่งพี่รองจึงรีบบอกว่าวันนี้ฮัวปู้อีจะเดินทางไปซีเป่ยแล้วเขาส่งอาฉีมาบอกเซากงก็รีบบอกว่าเขาอยากพบเจ้าหน่อยแต่ท่านพ่อก็รีบอุดปากลูกชายทั้งสองเพื่อไม่ให้เอ่ยถึงฮัวปู้อีอีกต่อไปแต่เซาชางเองกลับมีสีหน้าเรียบเฉยยืนนิ่งไม่พูดจาจนท่านพ่อต้องถามว่านางเป็นอะไรไหมนางส่งถุงผ้าใบหนึ่งให้กับเฉิงเศร้ากงขอร้องให้เขาเอาไปคืนให้จื่อเฉิงแทนนางด้วยนางบอกว่าเกรงว่าชาตินี้จะไม่ได้พบกันอีกฝากท่านพี่ไปส่งเขาแทนข้าตัดไมตรีในอดีตให้ขาดแล้วก็หันหลังเดินออกจากเรือนไปทันที เฉิงเซาชางนางเดินออกมาอย่างเลื่อนลอยจนเซียวหยวนอีและชิงชงที่แอบดูอยู่อดห่วงไม่ได้เซียวหยวนอีผู้เป็นแม่เอ่ยว่าเมื่อก่อนข้าอยากให้นางเป็นคนสุขุมกว่านี้สักหน่อยแต่ตอนนี้นางกลับเงียบขรึมเช่นนี้เหมือนเป็นคนละคนมาคิดดูแล้วท่าทางที่นางเถียงคำไม่ตกฟากดื้อรั้นใส่ข้ากับทำให้ข้าสบายใจกว่าเสียอีกหรือว่าข้าจะผิดเองตั้งแต่แรกที่นอกประตูเมืองกองทัพของจื่อเฉิงยังคงปักหลักไม่ไปไหนอาเฟยเอ่ยว่าเรารอมา3ชั่วยามแล้วแม่นางเฉิงคงไม่ออกมาแล้วน่าจะเคลื่อนทัพเสียทีแต่จื่อเฉิงก็ยังคงยืนมองประตูเมืองไม่ยอมวางตาไม่ยอมขยับไปไหนจนเห็นม้าของเฉิงเส้ากงวิ่งมาเขามีท่าทีที่ดีใจมากเซากงโยนถุงผ้าให้เขาแล้วบอกว่าเรื่องที่เกิดกับตระกูลเฉิงฝ่าบาททรงให้อภัยโทษแล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงแต่เรื่องเศร้าช้างนั้นมันคนละเรื่องกันพวกท่านหมดวาสนาต่อกันแล้วก็คือไม่มีขอแม่ทัพหัวอย่าได้ฟื้นอีกเลยจื่อเฉิงก็ยังถามว่าเศร้าช้างมีคำพูดอะไรฝากมาถึงเขาบ้างไหม เฉิงเส้ากงจึงตอบไปว่านางเอ่ยว่าจากนี้ไปจะไม่พบกันอีกทำให้จือเฉิงเสียใจเป็นอันมากเมื่อเปิดดูถุงผ้าก็พบว่ามันคือตราประจำตระกูลที่เขาเคยให้นางเอาไว้ก่อนออกทัพไปโชชุนเขาจ้องมองมันอย่างเสียใจรู้ดีว่าหากเขาผิดคำพูดนางจะไม่ให้อภัยตลอดชีวิต เขาค่อยๆใช้มือปาดคราบน้ำตาแล้วหันหลังไปขึ้นม้าเพื่อออกเดินทาง ที่ด้านหน้าของจวนสกุลเฉิง เฉิงเส้าชางกำลังจะเดินมาขึ้นรถม้าท่านแม่และหยางหยางวิ่งตามออกมาถามนางว่านางกำลังจะไปไหนนางบอกว่าฮองเฮาถูกปลดพระนางมีเมตตาต่อนางมากเวลานี้ต้องการกำลังใจนางจะเข้าวังไปอยู่เป็นเพื่อนฮองเฮาแต่เซียวหยวนอีก็เอ่ยว่าตอนนี้ฮองเฮาถูกกักบริเวณแต่อยู่ในตำหนักฉางชิวทุกคนที่เข้าไปก็ไม่อาจออกมาได้เปรียบเหมือนตำหนักเย็นเจ้าคิดดีแล้วหรือเมื่อนางยืนยันจะไปให้ได้หยางหยางจึงเอ่ยว่าท่านป้าเองก็สุขภาพไม่ดีต้องการคนดูแลเช่นกันหากเศร้าชางจะไปจริงนางจะขออยู่ดูแลท่านป้าไม่ออกเรือนไปตลอดชีวิตแต่เศร้าชางก็ยังคงยืนยันเช่นเดิมและฝากหยางหยางให้ดูแลท่านแม่แทนนางด้วยว่าแล้วก็ขึ้นรถม้าจากไปเซียวหยวนอีผู้เป็นแม่ร้องไห้เสียใจมองดูรถม้าของลูกสาวค่อยๆเคลื่อนไปแต่แล้วก็คิดได้ว่าเศร้าชางไปครั้งนี้คงจะไม่กลับมาอีกจึงรีบขึ้นรถม้าอีกคันตามไปทันทีนางตามไปทันที่หน้าประตูวังแต่เศร้าชางอยู่ด้านในแล้วประตูวังกำลังจะปิดเซียวหยวนอีผู้เป็นแม่ทำได้แต่ตะโกนบอกว่าเหนียวเหนียวเจ้าอย่าไปนะแม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษเจ้านะเหนียวเหนียวโอ้ยฉากนี้นะคะน้ำตาไหลพรั่งพรูค่ะทิชชู่สุดๆเลยนะคะ แต่ละมีแต่ความดราม่าค่ะแล้วก็คุณแม่ร้องไห้ก็น่าสงสารเนาะแต่คุณแม่ขาช้าไปนิดหนึ่งแล้วนะคะเอาละค่ะจบตอนที่51แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเก็บรายละเอียดกันค่ะสนุกจังเลยกับตอนที่52นะคะของเรื่องดาราจักรรักลำนำใจในเวอร์ชั่นละครค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ